มาค่ะ วันนี้จะมารีวิว หนึ่งกล่องที่สั่งมาจาก app NIKE ตัวนี้เลย เพิ่งได้ของมาสดๆร้อนๆค่ะ กดไปวันที่ 14 มาดูกันว่าข้างใน จะเป็นตัวไหน อันนี้เป็น Dunk Low นะคะ พยายามกดก่อนหน้านี้มา3รอบแล้ว แต่ไม่เคยได้สักที เวลาที่เราสั่งของจาก app NIKE มาเขาก็จะเป็นแบบซีลหน้ามาประมาณนี้นะคะเขาก็จะมีกล่อง ข้างนอกซีลมา ประมาณนี้ ทั้งสี่มุมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกัน ข้างหนึ่ง ได้เร็วเหมือนกันนะคะเนี่ย ตอนแรกกะว่าน่าจะสักประมาณ1อาทิตย์ แต่นี่สั่งไป14วันนี้18ก็ประมาณ4วันเต็ม รวมวันที่กดสั่ง อ๋อ เราเปิดดูข้างในกัน อ๋อข้างในก็จะมี กล่องแบบนี้พอเราตัด2มุมนี้ออกไปแล้วนะคะ แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมา ข้างในนะคะ พอเปิดมานะคะ ถ้าเราสั่งมาจาก app NIKE เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์โค้ดของเขา ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของเขานะคะแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในกัน ได้เป็นกล่องแบบนี้ ตัวนี้เป็น ฮึบ เอาจริงๆไหมอ่ะ นี่กล่องที่เราได้จะเป็นแบบนี้ ไซส์ที่เราสั่งมาเป็น ไซส์เป็นตัวเนี้ยที่เรากดทันมันเป็นตัวนี้เป็น Dunk Low Panda นะคะ จริงๆเราตั้งใจจะกดไซส์women ไซส์7แต่ว่า มันเป็นระบบ สุ่มเรากดไปแล้ว ระหว่างเราชำระเงินคือมันไม่ run ก็คือมันไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราได้คู่นี้มาแทน ก็จะเป็น Dunk Low Panda นะคะให้ดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ Dunk Low Panda นะคะ SG เป็นไซส์ Y6 เป็นไซส์ของเด็กนะคะ แต่ว่าความยาว 24 เซน เอามาดูกัน ไม่เคยใส่รองเท้าเด็กเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าตัวข้างหน้าค่ะ หัวรองเท้าเนี่ยมันจะเล็กกว่าปกติของที่เป็นของผู้ใหญ่หรือเปล่า เดี๋ยวมาเปิดดูกันอีกที เปิดกล่องออกมาปึ๊บ แบบนี้เลยข้างในซีลชั้นแรกค่ะ ปึ๊บ ข้างใน ก็จะเห็นเป็นรองเท้านะคะ นี่ Dunk Low แต่เท่าที่ดูก็เหมือนของผู้ใหญ่ปกติเลย นี่ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ส่วนนี้เป็นคู่ที่2 เนี่ยค่ะ สวยงาม อันนี้ก็ดูดี มีเชือกมาให้แค่หนึ่งอันนะคะ เป็นเชือกถักปกติเลย เท่าที่ดูก็เหมือนของผู้ใหญ่ปกตินะ ข้างหน้าก็ไม่ได้แคบอะไร เดี๋ยวให้ดูรอบตัวน้องอีกที เป็นตัวแพนด้านะคะ นี่ นี้เลย อันนี้เราได้ในราคาที่เรากด ถ้าเป็นไซส์นี้มันเป็นของเด็กโตนะคะ เด็กโตไซส์ประมาณ6ยาว24เซน ตามข้างกล่องตรงนี้เลย จะเป็นเด็กโตไซส์ประมาณ6ยาว24เซนนะคะ ถ้าเป็นยูจะเป็น 5.5 เนาะ แล้วก็ BR นี่37นะคะ ไซส์ยุโรปก็ประมาณ 38.5 ก็ปกติเท่าไซส์ผู้ใหญ่ที่เราใส่เนาะ ถ้าของเด็ก แต่เท่าที่เราเช็คดูแล้วก็มันปกติเนาะ หล่อปกติเลยค่ะ เราได้มาในราคาตัวนี้ ราคาป้ายเลยก็คือ ถ้าเป็นของเด็ก 2,900 บาท บวกค่าส่งจากแอปอีก 150 อ่ะ total รวมกันเอง 3,000 นิดๆอีก 50 บาทแค่นั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นไซส์ผู้ใหญ่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Dunk Low ของ male หรือ Dunk Low ตัว female ราคาป้ายอยู่ที่ 3,600ถ้าเราซื้อสินค้าในแอปไม่ถึง 5,000 บาท แล้วเราจะมีค่าจัดส่ง 150 เราสินค้าประมาณไม่เกิน 1 สัปดาห์นะคะ เท่าที่เคยสั่งมาเนาะโอเค ตัวนี้เรียบร้อย ตัวนี้แพนด้าที่เราได้มา ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จหลังจากที่เราพยายามกดมา 3 ครั้งนะคะ นี่หล่อจัดๆเลย จริงๆคนใส่ค่อนข้างเยอะนะคะแต่ถามว่าทำไมกดเพื่อความสะใจค่ะ แต่ก็ใส่ได้ค่ะ เป็นแนวแบบ black white match ง่ายๆค่ะ นี่ ความสะใจในการซื้อเมื่อก่อน น้องตอนที่ยังไม่เยอะ resale ขึ้นไปถึงหมื่นเลยนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเป็น resale ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 นิดๆ 5,000 นี่ก็ขายยากแล้วนะ เรามองว่าแต่ส่วนเราได้ราคาป้ายนะคะไซส์เด็กหน่อย โอเค เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า